คู่แรกของแพนเต้นะครับใหม่ดาวิกาและบิวกิ้น
นี่ไงจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ตัวอย่างของสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อ
ถูก ใช่ ถูกต้องทั้งคู่มาในลุคแบบดู
ที่แบบ
sport sport ครับวิ่งวิ่ง
ใช่
วิ่งวิ่งน่ารักน่ารัก
ค่ะ
น่ารักน่ารัก
ห่วงใยสุขภาพ
ห่วงเรื่องในสุขภาพ
นี่ น้องชุดเขียวตรงนี้เขาบอกเขามารอตั้งแต่เจ็ดโมงนะ
จริงเหรอ
แล้วใส่เสื้อตาม
ใช่
แล้วทำไมไม่ไม่ไปเข้าเรียนก่อนนะ
ธีมไหมคะ
นี่ไง
อ๋อ อะไรนะ โอ้
บอกว่ามาตามหาหัวใจ
อ่า
ตามของหัวใจ
ฉันเก่งมากนะที่ฉันฟังเขารู้เรื่องอ่ะ
ยอดสุดยอด
เออเก่งมาก
เพราะเขาตะโกนแบบสิ้นชีวิตแล้วจริงๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับทั้งคู่อยู่กับเราแล้วมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าทั้งสองท่านทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแพนเต้ครับเริ่มที่น้องใหม่ก่อน
ใช่ค่ะ
ของใหม่เนี่ยก็คือใหม่กินแพนเต้อยู่แล้วค่ะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนแบบกำลังหากำลังหากำลังหาโปรตีนที่แบบว่าเป็น
ครับ
ค่ะ
plant-based อยู่
ค่ะ
เออ
แล้วทีเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเราอยากได้ที่มันตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็มาเจอแบรนด์ไทยแบรนด์เนี้ยซึ่งแบบตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เพราะว่า
อ่า
คือตอนที่ใหม่กินนะมันยังไม่ค่อยมี แล้วพอมาเจอแพนเต้ก็แบบเออลองเริ่มจากการลองก่อน
ค่ะ
แล้วก็สั่งมากินเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ชอบค่ะ แล้วจนวันหนึ่งเหมือนเขาติดต่อมาใหม่ก็เลยบอกบอกพี่ก้าวว่าแบบ
ค่ะ
เนี่ยแหละคือแบบคือที่ใหม่กินอยู่ก็ให้
อ่
อ๋
ให้รับเลย
า
อ
ใช่
ต้องรับเลยเพราะว่ากินอยู่แล้้ว
กินอยู่แล
ใช่แล้ว
วแบบนี้
นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บิวกิ้นแล้วครับทำไมถึงตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ครับ
ก็จริงๆ ช่วงนี้ก็เริ่มอ่าดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
จ้ะ
ค่ะ
เห็นพี่ใหม่เขาหุ่นดีไงก็แบบ
อ่า
ออกเพรียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่ม
ค่ะ
ศึกษาเรื่องของแบบเฮ้ย sustainability อะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างคล้ายๆพี่ใหม่เลยเหมือนว่าได้ได้มาเจอกับแบรนด์แบรนด์นี้ก่อนที่จะแบบเหมือนว่ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนว่าพอพอมีโอกาสปุ๊บก็เลยแบบอยากทำงานกับแพนเต้มากๆเพราะว่าเรา
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเราเราอินกับกับ product นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เรื่องของห่วงใยเรื่องของสุขภา
ครับ
ใช่
พ ดูแลสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ
ใช่ ทีนี้มาถามเรื่องของเทคนิคในการดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างใหม่เองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบดูแลรูปร่างตัวเองดีมาก
ครับ ครับ
ที่สุด
ครับ
มีเทคนิคยังไงบอกหน่อย ทุกคนอยากรู้ค่ะใหม่ คือตอนเนี้ยไม่รู้ยังไงแต่ที่แน่ๆคือฉันสามารถฉันสิงเธอได้ฉันสิงแล้ว
แม่จะเอาร่างหนูไปทำอะไรคะ
อย่างแรกตื่นมาจะใส่บิกินี่แล้วเดินรอบบ้านก่อนเออ
ใช่ ถ้าเกิดพี่สิงห์ใหม่ได้บิวกิ้นทำไม
กินอะไร
บิวกิ้นคิดภาพตามแล้วบอกพี่
ไม่ได้คิดว่าปากฉันคิด
คิดภาพตามแล้วบอกพี่มันเป็นยังไง
ยังไง
มันเป็นยังไง
ไม่ใช่ก็เป็นดีไงเรารักร่างกายตัวเอง
อ่
ใช่
เป็นเรื่องที่ดี
า
ค่ะ
โอเค
อ๋อ
ครับ
ฉันได้ยินบิวกิ้นกระซิบฉันเมื่อกี้
บอกว่า
พูดอะไรฮะ
นึกภาพตามพี่ด้าใส่บิกินี่
เหมือนเห็นหมาม้าตัวเองเลยครับ
เดินรอบบ้าน
แม่ผมก็โยคะ
น่ากลัวมาก
อ่าต้องโยคะนะ
นะอ่าแม่ผมโยคะนะ
อ่า
อย่าพูดไปพวกเราห่างกับแม่บิวกิ้นไม่กี่ปี
ไม่เยอะ
อ๋อ
ใหม่ดูแลตัวเองยังไง เทคนิคของใหม่
ค่ะก็หลังจากที่ผ่านการแบบว่าทดลองและดูแลตัวเองหลากหลายใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่อยากแนะนำทุกคนเลยก็คือโปรตีนเป็นอะไรที่สำคัญมากคือถ้าเรา
อ่าใช
ที่สุด่
ถ้าเราอยากจะหุ่นดี อยาก
ครับ
ค่ะ
จะผอมเร็ว
อืม
ค่ะ
อยากจะสุขภาพดีก็โปรตีนสำคัญมากค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราแบบอ่าเป็นห่วงเป็นแบบคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ใน
อ่า อืม
อืม
ครอบครัวเนี่ยโปรตีนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆเลยค่ะดังนั้นเคล็ดลับก็คือกินโปรตีนเยอะๆค่ะ
จริง
ครับผมบิวกิ้นนะครับ
ค่ะ
เทคนิคการดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆคล้ายๆกันแต่ว่าผมมีออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยมี
อ่า
ค่ะ
มีอ่าเตะบอลมีแบบ weight อะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนกับว่าเวลาที่เรามี
ครับ อืม
weight หรืออะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องกินโปรตีนเพื่อให้เหมือนกับว่าเราสร้างกล้ามเนื้อรวมถึง
อืม
มันก็ดีต่อสุขภาพในทุกๆวันที่เราควรจะได้รับโปรตีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
ครับ
อืม
แต่ว่าโปรตีนที่ดีต้องเป็นโปรตีนจากพืชนะครับผม
นี
อ่่า
ค่ะ ก็อย่างที่ทั้งสองคนบอกนะ เทคนิคในการดูแลตัวเองส่วนใหญ่ก็คือ
อืม
ปัจจุบันคนให้ความสำคัญกับการทานโปรตีน
ใช่
ครับ
ค่ะ ทีนี้อยากจะย้ำสักนิดหนึ่งว่าทั้งสองคนอย่างใหม่เองเนี่ยก็หาข้อมูลมาแล้วทำไมถึงต้องทานโปรตีน
อืม มันช่วยอะไรร่างกายเราลูก
มันช่วยอะไรบ้าง
โหทำอะไรบ้างเหรอคะหนึ่งเลยช่วยการเผาผลาญสองก็คือโปรตีนมันช่วยทำให้
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไร
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนาะเออ
support support พวกกระกระดูกของเราทุกอย่าง
ใช
เอ่อ
เลยถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโปรตีนเป็นอะไรที่สำคัญ
ครับ
ใช่
อืม
มาก
แต่ว่าที่แบบยี่สิบสามสิบ
อืม
ๆใช่
นะคะ จริงๆผู้สูงอายุก็สำคัญนะ
ใช่
ก็ต้องทานโปรตีนให้ครบด้วย
ใช่ ก็ไม่ใช่แค่เรื่องสร้างกล้ามเนื้ออย่างที่น้องใหม่บอกนะมันยังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของ
มีเรื่องอะไรอีกครับ
ใช่
ร่างกายทั้ง body เลย
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอพูดถึงโปรตีนอย่างแพลนเต้เองเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชทำไมต้องโปรตีนจากพืชครับบิวกิ้น
ค่ะ
โปรตีนจากพืชเนี่ยก็คือมีดีหลายอย่างเลยครับ ก็คืออย่างแรกก็คือเป็นเป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืช
จาก เออ
ก็คือไม่ต้องฆ่าสัตว์ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้เป็นผลิตมาจากสัตว์สองคือไม่มีแลคโตส
ถูกต้อง ครับ ไม่มีแลคโตส
ไม่มีแลคโตส แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าใยอาหารสูงทำให้เราอิ่มอยู่ได้นานขึ้น
อืม โอ้ยอิ่มนานนะ
ค่ะเออจริง
อิ่มนาน
เพราะกากใยเขาสูงนะ
จริง ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันอิ่มตัว
ครับ อ่
อืม
อ่า
า ระบบ
ค่ะ
ดีมาก
หัวใจเรื่องหลอดเลือดต่างๆ
ก็จะดี
ก็ไม่ต้องกังวล
ๆใช่เลยครับใช่เลย
ค่ะ แล้วก็เหมาะมากสำหรับคนแพ้นมวัวเนาะอันเนี้ยดีแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะทีนี้และเชื่อว่าใหม่เองก็ทานแพลนเต้ประจำอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้อง ใช่ อืม
รสชาติไหนที่ชอบมากที่สุดคะ
ชอบรสช็อกโกแลตค่ะ
นี
dark ช็อกโกแลตอร่อยมาก
่
เออ
อืม
อร่อยจริงๆค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงลูก
บอกบอกสักนิดนึงแบบสำหรับใครที่แบบอยากลอง
เออพอดื่มไปแล้วมันเป็นยังไงใหม่
รสดาร์กช็อกโกแลตเป็นยังไง
มันเป็นรสช็อกโกแลตที่แบบเข้มข้นมากๆมันเออมันเข้มข้นมากๆ
rich อืม
แล้วก็
รวยเลยเหรอ กินแล้วรวยเลยเหรอ
หมายถึงว่ามันเข้มข้นมันแบบ
rich เข้มข้น
แล้วด้วย
มันพรีเมียม
ไม่งงเลยนะเห็นไหม
ใช่ใช่ เออมันอร่อยมากอยากให้ทุกคนไปลองรสช็อกโกแลตแบบ recommend เลยค่ะดีจริง
ครับ
เห็นบอกว่ารสนี้นะคะ โปรตีนเยอะด้วย
ๆใช
อ่า
หนึ่ง่สกู๊ปเนี่ยสามสิบกรัมเลยนะคะ
ใช่ ค่ะก็กินทีละสองสกู๊ป
อ่า
อ๋อ ก็จะได้แบบว่าเพียงพอต่อร่างกาย
ใช่แต่วีนั้นจะกินสองสกู๊ปครั้งหนึ่ง
ค่ะ สองสกู๊ปต่อต่อหนึ่งครั้งเลย
ใช่ต่อมื้อหนึ่งเลยค่ะ
ต่อมื้อเลยอ่าได้โปรตีนแบบเต็มๆนะคะ
yeah ใช่ค่ะ
เออแล้วนอกจากนั้นยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย
ใช่
ใช่
ค่ะ
นะครับบิวกิ้นล่ะครับ
ค่ะ
ชอบกินรสอะไรเอ่ย
ผมชอบกินรสสตรอเบอรี่ครับผม
ว้า
เฮ้ย
วใสใสหวานหวานๆเหรอ
ไหนอะ
อันนี้พูดจริงนะ เพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับนมรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้โปรตีน
เออ ครับอืม
20 กรัม
ครับ
โปรตีนสูงมาก แล้วก็มีคอลลาเจน
อืม
booster ด้วย
ถูกต้อง
ไม่เอ้ย ไม่ใช่มีคอลลาเจนด้วยแต่ว่าไม่ไม่ได้ใส่
มีคอลลาเจน
อ่าเขาเรียกว่าคอลลาเจน booster มันเป็นมันเป็นคอลลาเจนที่เหมือนว่าสร้างจากจากโปรตีนพืชที่เราที่เรากินเข้าไป
อืม
คือมันจะไปบิวให้แบบมีคอลลา
ครับ
ใช่
เจนสร้าง
ถูก
ใช่
ขึ้นมาแบบนี้ทีนี้เนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นแบบพรีเซนเตอร์เนาะเอาเป็นว่าอย่างใหม่เองเนี่ยอยากจะอยากให้ใหม่เชิญชวนทุกคนให้มาลองทาน
ต้อง อืม ครับ
plant based protein ของ Plantae อยากบอกอะไรคะ
โหอยากบอกถึงความดีของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
อยากไปแซวเขาสิเราอะเออ
ขอโทษขอโทษ
เออบางทีแบบพูดผิดเราต้องผ่านๆไปบ้าง
ผ่านผ่าน
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษครับ
เออ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก
ผลิตภัณฑ์
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตัวแพนเต้ตัวนี้คือดีมากๆจริงๆใหม่คือแบบคือใหม่ไม่รู้จะบอกว่ามันดียังไงอะเราเป็นคนกินเองเรารู้ว่ามันแบบดีมากๆ
ค่ะ
อร่อยมาก ทานง่ายมาก แล้วก็ดีต่อสุขภาพ แล้วเขามีตัวใหม่ออกมาเยอะมากๆ อย่างแบบลีนฟ้าอย่างเงี้ยค่ะตัวแบบพวกช่วยเร่งการเผาผลาญอะไร
อืม ค่ะ
ดีมากๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนแบบไม่เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะทานอยู่แล้ว
อืม
ถ้าใครยังไม่ได้ทานก็ลองดูนะคะ ใน Shopee นะคะ ลองกดได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ช่วงนี้ไงโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ด
โปรสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อุ้ยแม่
นี่ไง เอ
เออ
อ
พูดพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่
โปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดรีบไปกดเลยนะคะแพนเต้แบบว่า
โอ้ยต้องบอกว่า โปรดีตลอดไงสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
ที่สุด
แล้วต้องรีบเพราะว่าหมดเร็ว
ใช
อืม
แล้วเวียเป็นคนไปกดสั่งด้วย
่ กดใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ดังนั้นอ่ะ มันจะหมดเร็วมากทุกคน ทุกคนต้องรีบไปกด
ฉันชอบที่เธอก็คือเข้าไปบล็อกสินค้าไว้เหมือนกัน
เขาไปบอกสินค้าเรากดใส่ตะกร้าไว้ก่อนใช่ไหม
แม่หนูกินไง
อ่า
แล้วก็แบบแก้ว แก้วเชคของเขาคือดีมาก
อ่า อ่า
แล้วก็มันมันขายหมดเร็วไง เราเลยต้องรีบไปกดไปกดเร็วๆนะคะ
เออ กด
อืม
กดไว้ก่อน
เชื่อไหม
รอสิบเอ็ดสิบเอ็ดปุ๊บ นี่ โอนตังเลย
ถูกต้อง
ซื้อเลย
ค่ะซื้อได้เลย
บิวกิ้นล่ะครับ
เลยค่ะ
บิวกิ้นในฐานะพรีเซนเตอร์เชิญชวนให้ทุกท่านมาลอง
ครับ
plant-based protein ของ Plantae กันหน่อย
ครับก็อยากชวนทุกๆคนนะ ให้ลองมากินแพลนเต้ดูนะครับผมโปรตีนจากพืชเนาะสี่ชนิด
จาก
หรือห้าปะสี่นะ
สี่
สี่สิบเอ็ด
สี่ชนิด
ชนิดมุกมุกเป็นมุก ถ้าเกิดมันไม่พอมาหันมาถามพี่ก่อน
อ๋อ ไม่ใช่รู้อยู่แล้ว
เออ
เอ๊ะโจถูกได้ไงของโจสี่ชนิด
สี่ชนิดจ้า
เพราะอย่างที่บอกคือโปรตีนจากพืชเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างนะหมายความว่าดีต่อสุขภาพเราด้วย
จ้า
แล้วก็ดีต่ออ่าสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรเงี้ยครับก็ยังไงใครว่างๆก็อย่าลืมมาเดินเล่นที่บูธนี้นะครับผม
ค่ะ
ใช่
อยู่ถึงวันที่สิบ
สิบ
ค่ะ
วันที่สิบแล้วก็อย่าลืมไปช็อปกันได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเช่นกันครับ แต่ว่าที่ Lazada ครับผม
เนี่ย ลาซาด้าคน Shopee คนจบจบ
อ่าจบจบเลยครบเลยแพลตฟอร์มออนไลน์ครบเลย
เอ อ ใช่ เข้าใจยัง
เออ
ครับ
จอยๆไงไม่นะ
เก๋ๆจอย
ตะกร้าชมพู
ประเด็นคือถ้าเราต้อง
มุกมุกเป็นมุก
ถ้าเกิดยังไม่พอมาหันมาหาพี่หน่อย
อ๋อ ไม่ใช่รู้อยู่แล้ว
เออ
เอ๊ะโจไม่ถูกได้ไงสองตัวสี่ชนิด
สี่ชนิดจ้า
เพราะอย่างที่บอกคือโปรตีนจากพืชเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างนะหมายความว่าดีต่อสุขภาพเราด้วย
จ้า
แล้วก็ดีต่ออ่าสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงใครว่างๆก็อย่าลืมมาเดินเล่นที่บูธนี้นะครับ
ๆค่ะ
ใช่
อยู่ถึงวันที่สิบ
สิบ
วันที่สิบแล้วก็อย่าลืมไปช็อปกันได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเช่นกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ Lazada ครับผม
เนี่ยลาซาด้าคน
นี่
Shopee คนจบจบ
อ่าจบจบเลยครบเลยแพลตฟอร์มออนไลน์ครบเลย
เอ อ ใช่ เข้าใจยัง
เออ
ครับ
จอยๆไงไม่นะ
เก๋ๆจอย
ตะกร้าชมพู
ประเด็นคือถ้าเราต้องกินโปรตีนต่อวันให้มันได้ปริมาณเยอะขนาดนั้นน่ะ
ๆค่ะ
มันกินไม่ไหวหรอกจากผักจากพืชจากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามีตัวช่วยดีๆแบบแพลนเต้ปึ๊บเนี่ยหนึ่งมันง่ายสองมันสะดวกแล้วมันทานได้เลย
ใช่ ใช่ อืม ใช่เนาะสำหรับจริงๆ
อืม
ต้องให้ความสำคัญกับการทานโปรตีนให้ครบนะคะเพราะว่าโปรตีน
ใช่
โปรตีนจะทักแล้วไม่กล้าทักเลยอ่ะ
ไม่ใช่
คนละคนละจุดละ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
โปรตีน
นี่คนละจุดละ
พอพูดว่าโปรตีนบิวกิ้นทำได้อย่างเงี้ย อุ้ย
เครื่องจับคำพูด
เราตั้งใจฟังไง
บิวกิ้น
โปรตีน
เราตั้งใจฟัง
เตรียมแล้วอะเออ
โปรตีนให้ครบสำคัญจริงๆ
สำคัญมาก ๆเลยนะครับ
เออมันไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
ถูกต้องนะครับ
เอาล่ะ ตอนนี้เราพูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าทั้งสองคนนี้เขาจะมีแบบว่ากิจกรรม
จ้า นะครับ
บิวกิ้น
ทำไมบิวกิ้น
ผมใส่แว่นด้วยแล้วเหมือนไม่ใส่กางเกงเลยฮะ
นี่ให้ความรู้สึกเหมือนตื่นมาตื่นนอนมาแล้วทำแบบอาหารเช้าอ่ะ
ใช่ ถูก
เธอดูดิ
จริง
เธอทำให้ฉันแบบว่าจินตนาการอ่ะ
ถูก
ครับ
โอ้ยพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้าน
เป็นพ่อบ้าน
แบบตื่นนอนมาแล้วทำอาหารเช้าแฟน
เออ คือแฟ
ครับ
น
ว้า
คนที่คิดไปไกลที่สุดตอนนี้คือฉันนะคือแฟนแบบแฟนทำอาหารให้กินตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะเราจะมาร่วมสนุกกันให้ใครเลือกก่อนดี
อะไรอย่างงี้ตื่นมา
พี่ใหม่
เอา
ให้ใหม่เลือกก่อน
เอาเหรอโยนเลยเอาใหม่ก่อน
โอเค
สามเลขใช่ไหมคะ
lucky แฟนที่ใหม่อยากจะเลือก คือหมายเลขอะไรบ้าง ชูไหมชูไหมให้เห็นเลย
หนึ่งถึงยี่สิบชูขึ้นมาเลยจ้ะ
อ่ะหนึ่งชูชูป้ายหน่อยค่ะ ชูป้ายหนึ่งถึงยี่สิบให้ดูหน่อยค่ะว่าใหม่อยากเลือกอะไร
หมายเล ข
หมายเลขอะไรดี
หมายเลข ไม่ไม่ไม่กล้ามองอ่ะ แต่หมายขอเลือกแบบ
หมายเลขที่ขึ้นมาเลย หมายเลขหนึ่ง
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 โอเค
หมายเลขหนึ่งยืนขึ้นมาค่ะ
หมายเลขหนึ่งคืออ่ะ หมายเลขหนึ่งขอไมโครโฟนให้หมายเลขหนึ่งหน่อยจ้า
ยืนก่อนนะคะ หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่แว่นเขาก็กรีดกันใหญ่เลยอะ
ใช่
ไม่คือคือผมไม่ได้ใส่คอนแทคนะคือวันนี้ผมไม่ได้ใส่คอนแทคมาแล้วผมก็เดินมาผมก็หลีมาตลอดทางเลยแล้วคุณว่าคุณก็ชูป้ายอะไรก็มองไม่เห็นเลยก็
เออ
ก็เลยต้องใส่
ก็เลยใส่ซะหน่อยดีกว่า
แต่พอบิวกิ้นใส่แว่นคือเป็นไอ้เต้า
ไอ้เต้าเอ
เอาล่ะ เบอร์หนึ่งคือ
หมายเลขหนึ่ง
อะไรคะ
เลขเลยค่ะ
วัตถุดิบอะไรครับ
กล้วย
เป็นกล้วย
โอ๊ย
กล้วยอะยังได้นะ เข้านะ เข้านะ
โอเค
เออ
ขอบคุณครับ
Banana choco
ไม่มีกะปิไม่มีกะปิ
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มี
เลขต่อไปเลือกเลขอะไรดี
สิบหกค่ะ
เลขกล้วยละ
สิบหก
สิบหกค่ะสิบหกยืนขึ้นค่ะ
ขอไมโครโฟนให้เบอร์สิบหกด้วยจ้า
สิบหกยืนขึ้น
น้ำผึ้ง
น้ำน้ำผึ้งนะคะ
จ้า
โอเค
สิบ
น้ำ
โอเค
ห้าค่ะ
ผึ้ง ค่ะ
สิบห้าครับ
สิบห้า ยืนขึ้นก่อนสิบห้ายืนขึ้น
ช็อกโกแลต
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 ชิพ
chip
ชิ
อ่
พ
เฮ้ย
า
ไม่ถือว่าเข้ามาก
ก็คือมีน้ำผึ้งมีช็อกโกแลตชิพแล้วก็มีกล้วย
แล้วก็มีกล้วย
เฮ้ยยังกับล็อกมาเลยอ่ะ
เอ๊ะ
อะไรนะ
ยังกระลกมาเลยอ่ะ
เออมันทำไมพอดีขนาดเนี้ย
เห็นปะล่ะคนเลือก
เธอโชคดีมาก
บอกเลยนะบิวกิ้น ถ้าเป็นพี่ที่กดดันเพราะเขาเลือกมาเขาเลือกมาดี
ใช่
จริง
เลือกมาเป๊ะเลยนะ
เชียว เออ
ของของเรามันคืออะไร
เออ
เดี๋ยวบอกเขาสิ
เออ โอเคไม่ทำได้เลยนะครับ
อ่ะ ใหม่ทำได้เลยนะ
ทำได้เลยระหว่างทาง
ใช่เริ่มต้นทำได้เลย แต่ว่าต้องเตรียมกล้วยให้เขาอะ
นี่ไงกล้วยอยู่นี่
เขาหยิบได้เลยอ่ะออกเตรียมก่อน
ถูก
ออกเตรียมกล้วยให้ใหม่ก่อน
นี่ไงฉันสามารถหักกล้วยได้กับมือเดียว
บิวกิ้นอ่ะของเรียบร้อยใหม่ทำเลยนะ
อืม ใช่
โอเคทีนี้
ใหม่ใส่สองสกู๊ปเนาะใส่
อันนี้เป็นสูตรของใหม่เลย
แพลนเต้สองสกู๊ปนะครับ
ค่ะ นี่สองสกู๊ปเสร็จแล้ว
ไม่เธอใส่ผิดรสหรือเปล่าวะไม่หรอ เราต้องใส่รสนี้ไม่ใช่หรออ๋อรสนั้นแล้วโอเคได้ไม่ติดไม่ติด
เอารสนี้รสนี้รสนี้เขาจะ เอารสที่เขาชอบ
เออ
ได้ได้ค่ะ ต่อมาต่อมา ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว แล้วก็กล้วย แล้วก็ใส่
แอปเปิ้ลกับส้ม
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเต้นเลย
มะละกอส้ม
โอเค
ปกติแล้วเนี่ยทำเป็นแบบว่าเป็นสมูทตี้แบบนี้ไหมใหม่หรือว่าจะกินแค่ shake อย่างเดียวเลย
ไปกิน shake อะมันง่ายดีเวลาพกพาไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาแค่
อืม
shake ไป
ค่ะ
กองถ่ายไม่มีเครื่องปั่น
มา request สิ
ได้เหรอ
ก็คือปกติก็จะเอาเป็นแก้ว shake ๆแบบนี้ไป
ใช่ก็สะดวก
ก็คือ shake ง่ายสะดวก
สมมติวันที่แบบว่าเรารีบๆค่ะ ก็แค่ shake อย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดวันไหนวันวันหยุดที่เรารู้สึกว่าอยากจะทานอะไรที่มันมากกว่าโปรตีน
ใช่
shake ก็ทำใช้โปรตีน shake อันเนี้ยทำเป็นสมูทตี้
จ้ะ
อ่
ได้
โอเค
ค่
า
ใหม่ดูคล่องแคล่วแล้วก็ดูแบบถนัดมือไปหมดเลย
ะ ใช่ ใส่น้ำแข็ง
ครับ
ดูรู้เลยว่าทำเองจริงๆ
ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำบนขวด
ใช่ อุ้ยอยู่ดีก็มีเสียง
เขามีกระซิบมาเขาบอกว่าให้ใส่น้ำบนขวดเลยค่ะ
เสียงพลายกระซิบว่าใส่น้ำหมดขวดเลยค่ะ ไม่รู้ใครกระซิบมางงจังเลย
นั่นน่ะสิ
แล้วก็แล้วก็ใส่น้ำแข็ง มันจะได้ดูแบบแบบ
ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ให้เขาเธอ
เขาจะให้เธอ
ให้พี่ใหม่ทำก่อนไง
ทำก่อนไง
ทำก่อนไง
เดี๋ยวดูดูก่อนว่าอร่อยไหม
เออ
อุ้ยใส่ใส่หมดเหรอใส่หมดเลยเหรอ
ไม่เป็นไรใหม่ ใหม่มาดูโกโก้มาดูโกโก้
ใส่ได้แหละ
เดี๋ยวมันไม่เย็น เดี๋ยวมันไม่เย็น
มาดูโกโก้
เออ
แต่ถ้าดาด้าทำอ่ะมาดูสกปรกทันทีเลย แต่ถ้าใหม่ทำจะดูโกโก้
อ่า
แต่ถ้าเราสองคนทำน้ำแข็งหกจะดูแบบ อีสกปรกอย่างเงี้ย
เออเสียบปลั๊กยังคะนั่นไง เราเปิดปลั๊กเราเปิดยัง เปิดปลั๊กเมื่อกี้เปิดปลั๊ก คือตรงเนี้ยเปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้วนะ โอเคอ่าต้องปิดให้สนิทก่อนใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวกระเด็นนะจ๊ะเดี๋ยวชูแผ่นป้ายหนึ่ง
ต้องปิดฝาให้แน่นก่อนลูก หมายเลขแรก หมายเลขอะไรครับ
เอาวันนี้เลยคุณพี่เขาทำตาแป๋วๆใส่ผมเอา
เอา
เออ
เบอร์สองครับผม
อ่า
เบอร์สองเป็นอะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เฮ้ย
ถือว่า
ก็มาเข้ากับนูตก็กลายเป็น
อ่า
ก็มาเข้ากับนูต
สตรอเบอรี่พอดี
อ่ะเข้า
นูต
อ่า
นะ
นูตกับสตรอเบอรี่
ใช
หมายเล่ขต่อไปค่ะบิวกิ้น
ต่อไปครับ
ทำไมพี่เศร้าจังเลยอ่ะ อ๋อเอาพี่คนนี้แล้วกันเบอร์สี่เบอร์สี่
อ่ะเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่เป็นอะไรครับ
โอ้ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
อ่ะก็อยู่ในตระกูลเบอร์รี่
เป็นเป็นเป็นราสเบอร์รี่นะไม่ใช่
เป็นราส
ค่ะ
ราสเบอร์รี
เบอร์
เอาเข้านะอยู่ในตระกูลเบอร์รี่
่ เบอร์รี่
ถูกนะครับ
ค่ะหมายเลขต่อไป
สุดท้ายครับ
สุดท้ายเอาพี่คนนี้พี่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดครับ
เบอร์เจ็ด
เบอร์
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 เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดโยเกิ
โยเกิร์ตอ่า
ร์ตอ่าเลือกได้ดี
เลือกได้ดีเหมือนจะวางอีกแล้ว
ใช่
เป็นแพนเต้รสนูดรสธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ใช่
มีราสเบอร์รี่
แล้วก็
raspberry
บลูเบอร์รี่
ใช่
strawberry
ถูกต้อง
แล้วก็ โยเกิร์ต
yogurt
นี่ไงมาเรียบร้อย
มาแล้วนะครับด้านนี้
โอ้
ค่ะ นี
อันอัน
คุณ
่
นี้คือ raspberry ใช่ไหมครับ
คุณออกเสียงผิดนะ
ต้องเป็นอะไรครับ raspberry
ราสเบอร์รี่
และสตรอเบอรี่ต้องออกเสียงว่าอะไร
strawberry เอ๊ะทำไมทำไมผมเป็นคนทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เธออยากให้น้องฉันทำอะไรแบบนี้จริงฉันขอ
จริง จริงฉันชอบเริ่มเลยละกัน
เริ่มเลยจ้ะ
เริ่มเลยนะ โอเค เริ่มนี่ก่อนเลย
ใส่แพนเต้รส
ใส่แพน
แพนเต้
นูดนะ
เต้
รสนูด
ครับ
รสนูด
อ่า
รสนูดก็คือรสแบบธรรมชาติ
ก็ดูเหมาะกับการใส่ผ้ากันเปื้อนกับกางเกงขาสั้นดี
ใช่
ค่ะ หอมเนาะ
อืมหอมมากฉันอยากเอามาปรับพรมตัวเลยอะ
หอม อาจัดไปจากบิวกิ้นจัดไปเลย
บ้านะเอามาใกล้ๆมา
อย่าเล่นของกิน ไม่เอาลูก
ใส่กี่สกู๊ปอ่ะ
ใส่สองครับ
สองสกู
สองสกู๊ป
ป
อู้แต่ชอบของแพนเต้เนาะสกู๊ปที่เขาใส่คือใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
คือได้โปรตีนเต็มๆเลยอ่ะ
ถูก
ไม่แล้วเธอ
บิวบิวกินแป๊บนึงใส่ต่ำๆหน่อยลูก
อ๋อได้ครับ สกู๊ปอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยเพราะว่ามันมันมันไม่ลึกแล้วเวลาแบบมันก้นๆอ่ะ
จ้า
มันจะแบบตัก
ใช่
ใช
ง่าย
มันตั่ดได
ใช่
้ โอเค
นี
เอ
นะครับ
่
๊ะ
ครบแล้วค่ะสองสกู๊ป
ไม่น่าเชื่อเลยว่า
ดูก็รู้ว่าทำบ่อย
ทักษะการเป็นเชฟของบิวกินสูงม
เก่ง
ใช่
าก
มาก
ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรคะ
เอาแก้วมาเลยกินได้เลยฮะ
เอ้ยใจเย็นๆ
ยัง ขั้นตอนต่อไปใส่
ใส่
น้ำ
สตรอเบอ
อะไร
ก่อนขอใส่น้ำก่อน
รี่ เอาได้
ค่ะ
ไม่ได้ไม่กองก้นครับ
อ๋อ
อ่า
ไปเลยหนึ่งขวดเต็ม
เขามีเทคนิคนะ
เทคนิคอะไรก็ไม่รู้พูดไปเรื่อยเลย
เขาคิด คิดมาแล้วว่าจะไม่กรองก้น
ๆใช
เอ่ อ
อ่าต่อไปคือนี่เลย
ค่ะ อะไรอันนี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นี่เลยใส่ไปเลยครับ
นี
โอเค
่
เอาหายไปไหนแล้วอะ
มันอยู่ข้างล่างไง้โอ้ยเป็นคนตลกนะเนี่ย
ลงไปแล ว
เออ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้คือราสเบอร์รี่
น่ารักเนาะ
น่ารัก
อ่า
น่ารักอ่ เออ
ถูกต้องและอันสุดท้ายคือ
ค่ะ อันสุดท้ายคือ
อันสุดท้ายคือโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
yogurt
โยเกิร์ต
นี่ใส่ลง
yeah
ไป
something like that yogurt
ค่ะ
yes
นี่
yes really good
ค่ะ
oh my god it's very nice
ค่ะ
oh my god it's very nice
แล้วก็ใส่อะไรต่อ
ใส่น้ำแข็ง
น้ำ
น้ำ
ครับ
แข็งนะครับ
แข็ง
ใส่เยอะไหมครับน้ำแข็ง
ใส่หมดเลยครับ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
ก็คือเรามีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ใช่นะครับ
อุ้ยสีต้องสวยอะ
มันมันดูเป็นสีแบบสีนูดผสมสีแดง
เนาะ
มันน่าจะออกมาเป็นดูแบบสีชมพูมากๆอะเนาะ
ใช่ ใส่ ใส่
ชอบชอบเย็นๆไหมครับ ถ้าไม่เย็นก็จานเดียว โอเคงั้น
เอาเย็นๆหรืออะไร
แล้วแต่แล้วแต่
เอาเย็นๆไปเลย
แป๊บนึงเธออย่าเพิ่งใส่
อุ้ย เธอใส่สองอันเลยเหรอ
ระวังจืด
เออ มันก็จืดอะเด็ก
เออ
เอ้ยแต่จากจากเมื่อกี้ที่ชิมของตัวเองอะใส่เถอะ
อ๋อใส่เหอะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
จริงปะ
โอเค
ควรใส่สองเหรอ
ก็เมื่อกี้หนูเพิ่งรู้ว่าอ้าวมีน้ำแข็งอีกอันหนึงเนี่ยเนี่ยเหลืออยู่เนี่ย
อ่ะใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ให้เลย
เขาใส่อันเดียวเขา
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ใช้แบบ เอออุ้ยอุ้ยภาพเมื่อกี้เหมือนเชฟเลยอะ
อ่า จริงเหมือนบาร์เทนเดอร์อ่ะ
เคาะลงไปอะอ้า
อ่
อย่างเงี้ย
ไหนไหนดูดิไหนดูดิ
า
ไอ้
เอาให้ทำหกอีกโก้ไหม
โกะดูโกะทั้งหกกับโกโกะ
โก้โก้
ไม่ไม่แต่พี่แจ๊คข้างหลังว่าใส่อันเดียวค่ะ
แม่แต่ของหนูอะไม่ได้เลยอะ
เรามัน
เออ
มันเข้มเหรอ มันแบบมันเข้ม
เออ
มันเข้มข้นไม่ผมว่าส่วน
ข้นไง
ถ้ามีอีกอันหนึงจะโอเค
หนึ่งอะ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งโปรตีนเขาจะเข้ม
เป็นห่วงไง
โอ
ข้นอยู่
รู้อยู่แล้วว่า
้
แล้ว
มันดี
อุ้ยน่ากินมากของบิวกิ้นน่ากินมาก
เนี่ยสีสวยเลย สีสวยเลยอะ
มีคนตะโกนมาว่าอร่อยมากแล้วด้วย
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยอะ
Hold ก่อน
เดี๋ยวนะฮะยังไม่ทันกินเลยคุณพี่
บอกอร่อยมากอะ
แป๊บนึงนะอวยกันเอาพอประมาณ
พอแล้วพอแล้ว
อย่าถึงขั้นพูดว่าอร่อยมากทั้งที่ยังไม่ได้กิน
เอออ่ะมาเรียบร้อยเอา
พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเละเกินไปเราอยากให้มัน
นี่แก้วมาแล้วค่ะ
อยากให้มีความแบบ
มีแบบ
อ๋อ
crunchy นิดๆอ่ะ
เรายังปั่นนานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบอันนี้มันจะยังมีแบบเหมือนเศษเศษผลไม้
เออ ให้มันดูเป็นแบบอ่ะมีเศษผลไม้
อ่า ใช่
อะไรอย่างนี้ ไม่ต้องละเอียดไป
นะครับ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือสองรสชาติอุ้ยเท่อะเท่อะเวลาแบบเท่อะ
แค่ยกแก้วอะ แค่ยกโถปั่นนะเธอ ดูสิ
feel แฟน
เฮ้ย
feel แฟน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดา
ดาดาดา
เฮ้ย ฮะ
เยอะไปละ
เดี๋ยวไปเหรออ่ะคุณใหม่ค่ะอ้ายให้ฉันหรือให้ใหม่
ครับ
นี่นะครับ
นี่แต่ต่างกับสีสวยสีสวยเลย
สีสวยแล้วก็ดูเป็นแบบว่าสดใส
ค่ะ
น่ารัก
หอมหอม
ขอบคุณครับ พี่ไม่มีซองมาแลกนะลูก
อ่า
เหมือนยกน้ำชาเมืองจีนเหมือนกัน
ยกน้ำชา
ใช่ Plant
แม่เซ
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ใส่ใส่กระบอกเช็คเดียวอ่ะกำลังดีเลยอ่ะ ถ้าใส่น้ำแข็งอ่ะ
ไม่คะเธอทำพังค่ะ แต่อร่อยอยู่
อร่อย
อร่อยอยู่แปลว่า อร่อย
อร่อย
อร่อย อะไรนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะยกลงไปด้านล่างให้ได้ชิมกัน
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อย อร่อย แต่ถ้าเกิดใส่ใส่น้ำแข็งที่ใหม่ยังไม่ยอมให้มาเติมอ่ะ
แม่ย้ำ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 แม่ไม่เอาเก็บแม่หลังเวที
บอกเลยนะครับถ้าไม่ใช่บิวกิ้นทำไม่อร่อยขนาดนี้
เฮ้ยพูดไปเล่นนะ
จริง
เฮ้ย แต่ว่าอร่อยนะ
ๆ อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
นะครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้แบบให้ทุกคนนะคะ ด้านล่างได้ชิมฝีมือบิวกิ้น
ใช่
ว่ารสนี้เป็นยังไงสมูทตี้นี้อร่อยแค่
โอ้โห
ลองลองเสี่ยงดูนะครับ
ไหน
ลองเสี่ยงดู
ถูกต้อง ไม่อย่าใช้คำว่าเสี่ยง
ครับ
ใช้คำว่าอันตราย เราเล่นเราเล่น
มันเต้
มันอร่อยมากอยากให้
กินกับ
อร่อย
ลองทาน
อะไรก็
อร่อย
กันใช่
อร่อยอ่า
ถูกต้องนะครับเดี๋ยว
พูดไปเล่นไป
ค่ะ
เราจะเสิร์ฟไปได้ทานกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่
เอาล่ะ วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะ เพราะว่ามาทำกันถึงสองรสชาติที่ได้ทานกัน
ใช่
เฮ้ยพูดเหมือนจะจบแล้วเลยอ่ะ
ยัง ยังยังยัง
ยังยัง
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะเอ่อแพลนเต้นะคะต้องคือเขาก็จะมีหลายรสอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่าเนี่ยวันนี้เราโชว์ให้ดูว่าสามารถนำโปรตีน shake เนี่ยค่ะ มาทำเป็นสมูทตี้ได้
ถูกต้องนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยจะกินแบบไม่ใส่แบบวัตถุดิบอื่นๆเลยก็ได้
ก็ได
ก็
้
ก็คือใส่โปรตีน
ได้
shake สองช้อน แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ shake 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 ได้เลย
แบบใหม่ที่
ก็ได้
แต่ถ้าเกิดถูกต้องแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบความแปลกใหม่ความสดชื่นมากขึ้นอย่างเงี้ย
ใหม่ทาน เออ ค่ะ
ก็สามารถทำเป็นสมูทตี้แบบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเอาล่ะวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้บิวกิ้นนะคะ ไปเตรียมตัวก่อน
ใช่
เพราะว่าบิวกิ้นก็จะมีโชว์เพลงเพลงให้เราได้ฟังกันด้วย
อ่า และวันนี้ไม่ได้โชว์ธรรมดานะครับเขาก็จะโรยตัวขึ้นมาจากชั้น
ค่ะ
12 เลย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เอ
อ๋อ
ก่อน
อใช่คนหรือเปล่านะ
หาบิวกิ้นก่อน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวให้บิวกิ้นไปเตรียมตัวก่อนได้ครับ
นะให้ให้บิวกิ้นไปเตรียมตัวแต่ว่าใหม่ยังอยู่กับเราก่อนนะคะ
โอเค จ้า
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ใช่